รายการนี้ถ่ายทำขึ้นภายใต้มาตรการควบคุมโรค และข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พ.ศ. 2548
พอเรามาโรงเรียนแต่เช้ามาทำมันทำได้หลายอย่างทำความสะอาดต่างๆเราเห็นแล้วมันเป็นภาพที่สวยงามเราดูแล้วสะอาดตาครับผม
จากที่เคยมีปัญหานักเรียนมาโรงเรียนสาย ก็เกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด เมื่อโรงเรียนหนองแวงวิทยาคม หันมาพัฒนาคุณธรรมให้กับนักเรียน โดยใช้กระบวนการโครงงานคุณธรรมเป็นฐาน ผ่านรูปแบบครอบครัวในโรงเรียน จัดแบ่งเด็กๆเป็น 5 ครอบครัวใหญ่ให้เลือกอยู่ด้วยกันตามความสมัครใจ โดยมีพ่อครูแม่ครูและพี่แกนนำเป็นต้นแบบ พาทำกิจกรรมจิตอาสาต่างๆ ที่ทุกคนมีส่วนร่วมคิดร่วมตัดสินใจด้วยกัน เพื่อให้การทำความดีเริ่มต้นมาจากความรักในโครงการสานสายใยร่วมใจสร้างสรรค์สังคมจิตอาสาหนองแวงเลิฟโมเดล
แต่ก่อนนะคะครูมีแต่สั่งเหมือนกับเด็กทำตามคำสั่ง มันไม่มีความเป็นเจ้าของในกิจกรรมนั้น การดีไซน์การออกแบบหรือความใส่ใจมันน้อย แต่ตัวนี้เด็กคิดเองทำเองทำให้ทุกคนช่วยกันอย่างเต็มที่และมีความสุขในการทำกิจกรรมนะคะ
เกิดกิจกรรมจิตอาสาขึ้นมากมาย ที่แต่ละครอบครัวคิดสร้างสรรค์ขึ้น และพากันลงไปทำในพื้นที่ต่างๆ อย่างครอบครัวร่วมใจอาสาเพื่อพัฒนาบ้านวัดโรงเรียนชุมชน พากันมาทำความสะอาด เก็บกวาดข้าวของในวัด และยังช่วยกันเขียนป้ายเตือนใจ รณรงค์ให้รักษาสิ่งแวดล้อม ครอบครัวรวมพลังสร้างสรรค์คุณธรรม ชวนกันปั่นจักรยานออกไปเยี่ยมผู้สูงอายุในชุมชนที่อยู่กันเพียงลำพัง เพราะลูกหลานต้องออกไปทำงานนอกพื้นที่ ไปชวนพูด ชวนคุย บีบนวดให้ผ่อนคลายหายเมื่อย และยังช่วยตัดเล็บให้ด้วย
รู้สึกดีใจมากครับดีใจมากที่ลูกหลานไม่ได้ทอดทิ้งนะคนแก่นะ
เขาก็ยิ้มมีความสุขเขาก็ดีใจค่ะ
เราได้เห็นรอยยิ้มของผู้สูงอายุเรามีความสุขแล้วค่ะ
เราจุดเอากระบวนการให้หรือจิตอาสาเนี่ยเป็นอันดับแรกก่อนให้โรงเรียนให้ชุมชนให้ครอบครัวพอให้คนอื่นได้แล้วเขาจะเกิดมีความสุขแล้วเขาอยากทำในสิ่งที่ดีๆขึ้นมา ความดีมันก็จะเกิดตามมา
ความสุขจากการทำความดีจึงค่อยๆซึมซับลงสู่จิตใจและแทรกซึมอยู่ในวิถีชีวิตของเด็กๆหลายคนซึ่งพร้อมใจกันสร้างสรรค์สังคมจิตอาสาทั้งที่บ้านวัดโรงเรียนและชุมชน
รู้สึกว่าลูกมีความรับผิดชอบแม่ก็ดีใจขึ้น ช่วยเหลือสังคมบ้างช่วยเหลือพ่อแม่บ้างอย่างนี้นะคะ ภูมิใจแล้วค่ะ
หนองแวง Love โมเดลได้กลายเป็นต้นแบบของกระบวนการบ่มเพาะเด็กดีมีจิตอาสาให้กับโรงเรียนอื่นๆมากมายเพื่อเป็นพลังที่จะช่วยกันสร้างคนรุ่นใหม่ที่รักในการทำความดีอย่างเต็มหัวใจ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่คุณธรรมคุณทำได้กับผมอันทิชาญคูหาเรื่องรองนะครับเมื่อสักครู่นี้ครับที่คุณผู้ชมได้รับชมไปนะครับเป็นคลิปวิดีโอครับจากโรงเรียนหนองแวงวิทยาคมจังหวัดมุกดาหารนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งผลลัพธ์สำคัญครับของการบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์ในวันนี้นะครับให้เขานั้นมีโอกาสเติบโตขึ้นมาในอนาคตข้างหน้าโดยการปลูกฝังคุณธรรมให้กับเขาครับการทำให้เกิดคุณธรรมในสังคมไทยเกิดขึ้นมาได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นก็คือเรื่องของการปลูกฝังและต้องฝึกฝนครับเราจะได้เห็นนะครับว่าคลิปวิดีโอเมื่อสักครู่นี้มีกิจกรรมต่างๆอย่างมากมายครับในการที่จะปลูกฝังให้กับน้องๆเยาวชนนะครับที่ศึกษาหาความรู้ในโรงเรียนนี้กันแล้วก็มีเวทีในการที่ให้เขานั้นได้ฝึกฝนได้ไปเยี่ยมชมต่างๆครับปัญหาสำคัญในปัจจุบันนี้ครับสิ่งหนึ่งก็คือเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆที่เข้ามาในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพวกเราทุกคนผลลัพธ์ครับบางอย่างอาจจะทำให้เรานั้นสบายมากยิ่งขึ้นแต่ว่าผลเสียในบางอย่างครับก็อาจจะทำให้สายใยของครอบครัวสายใยความสัมพันธ์ของสังคมนะครับอาจจะห่างเหินกันแต่เราได้เห็นภาพนะครับหากมีการปลูกฝังกันเอาไว้สายใยของสังคมนั้นจะยังเหนียวแน่นอย่างแน่นอนครับและในวันนี้นะครับผู้ที่บ่มเพาะเมล็ดพันธุ์นะครับในโรงเรียนแห่งนี้ครับจะได้มาพูดคุยกับเรากันนะครับว่าในการสร้างเยาวชนไทยในวันนี้ให้เติบโตขึ้นมาเป็นต้นไม้ที่มีความเข้มแข็งแข็งแกร่งนะครับโดยการบำรุงจากปุ๋ยที่เราเรียกกันว่าคุณธรรมนี้มีการทำงานอย่างไรกันบ้างนะครับเราจะมาพูดคุยครับกับว่าที่ร้อยตรีอัศดาอันลือชัยครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนหนองแวงวิทยาคมจังหวัดมุกดาหารครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับอาจารย์ครับเป็นไงบ้างครับบรรยากาศครับหลังจากที่ได้เห็นนะครับในคลิปวิดีโอนี้แสดงว่ามีการปลูกฝังมาใช้เวลานานไหมครับกว่าเราจะเห็นภาพเห็นผลแบบนี้ครับ
ก็ใช้เวลาค่อนข้างจะยาวนานพอสมควรนะครับ คือที่โรงเรียนเราเริ่มทำตั้งแต่ปีการศึกษา 2554 นะครับ
ครับ
ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็คือปี 2564 ก็ประมาณ 10 ปีได้แล้วครับผม
โอ้ 10 ปี ครับ
ก่อนที่จะออกมาเป็นลักษณะนี้ก็จริงๆแล้ว
จุด
ก็ปัญหาอุปสรรคก็ผ่านมาก็หลายๆขั้นตอน แต่เราก็ล้มลุกคลุกคลานมาแล้วก็เราก็พูดคุยกัน แล้วก็แก้ไขปัญหาจนสามารถมาณจุดนี้ครับผม
ครับ เกิดอะไรขึ้นบ้างครับถึงได้ให้ความสำคัญนะครับว่าเราจะต้องมีการบ่มเพาะเราจะต้องมีการปลูกฝังนะครับแล้วก็ให้เด็กๆนั้นเขาได้ฝึกฝนนะครับจนเกิดภาพแบบนี้ครับ
ณทุกวันนี้ ครับผมก็จริงๆแล้วในส่วนของการดำเนินการตรงนี้นะครับ ก็เริ่มจุดเริ่มต้นจุดหนึ่งก็คือมาจากจุดใหญ่ที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ในปี 2555 ท่านได้ทรง ก่อตั้งนะครับกองทุนการศึกษา และท่านก็มีพระราชประสงค์ว่าอยากให้โรงเรียนนี้สร้างคนดีให้กับบ้านเมืองนะครับ เพราะนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ
ครับ
ซึ่งท่านก็ได้ฝากในเรื่องของ ครูและนักเรียนอยู่ 3 เรื่องก็คือในเรื่องของ 1 ก็คือ สอนในเรื่องของความรัก นะครับ ก็คือให้ครูรักเด็ก เด็กก็รักครูนะครับ ครูรักเมตตาเด็ก เด็กรักและก็เคารพครูนะครับ อันที่ 2ก็คือท่านสอนให้มีน้ำใจนะครับ
ครับ
ให้มีน้ำใจต่อเพื่อนไม่ให้แข่งกับคนอื่นให้แข่งกับตัวเอง คนที่พร้อมมากกว่าก็ช่วยเหลือคนที่พร้อมน้อยกว่านะครับ แล้วก็สอนให้นะครับ อยากให้โรงเรียนนี้ได้จัดกิจกรรมให้เด็กได้ทำกิจกรรมเพื่อให้เห็นคุณค่าของความสามัคคี เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ
ครับ
ที่ทำให้โรงเรียนเราได้ดำเนินการทำจุดนี้ ประกอบกับในหลวงรัชกาลที่ 10 ท่านทรงมี ราโชบายนะครับ ทางด้านการศึกษานะครับ ประเด็นหนึ่งก็คือนักเรียนมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงและมีคุณธรรมนะครับ ตัวนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่เรานำนะครับนำแนวคิดเหล่านี้มาดำเนินการในส่วนของโรงเรียน
ครับ
ในส่วนของผู้บริหารนี้ก็ เราก็มีบทบาทในเรื่องของการส่งเสริมสนับสนุน และก็สร้างขวัญกำลังใจตลอดจนการสร้างการมีส่วนร่วมนะครับ ในการจัดกิจกรรมด้านการส่งเสริมคุณธรรมให้เกิดขึ้นกับนักเรียน โดยผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย ตามบริบทของแต่โรงเรียนนะครับ เพื่อให้นักเรียนเป็นคนดีคนเก่ง และก็อยู่ร่วมกับสังคมอย่างมีความสุขนะครับ
ครับจากจุดเริ่มต้นนะครับที่เราได้เห็นว่าสิ่งเหล่านี้จะสามารถบ่มเพาะให้กับเด็กๆนั้นเขาเติบโตขึ้นมาเป็นคนที่มีคุณภาพได้หลากหลายคนครับอาจจะมองภาพนะครับว่าสถาบันการศึกษานั้นจะเป็นแหล่งเรียนรู้แล้วก็เป็นแหล่งที่เราจะส่งเสริมเรื่องของวิชาการความรู้ต่างๆให้กับเขานะครับแต่ว่าผนวกกันแบบนี้ครับว่าเป็นความรู้ในเรื่องของประสบการณ์นะครับในเรื่องของการสานสัมพันธ์ความรักซึ่งกันและกันนะครับมีความสำคัญอย่างไรกับเรื่องของหลักวิชาการที่เด็กๆนั้นได้เรียนรู้ร่วมกันไปด้วยครับ
ครับก็ส่วนในส่วนของเรื่องของความรักความสามัคคีหรือแม้กระทั่งความมีน้ำใจเนี่ยนะครับก็จะเป็นส่วนที่สนับสนุนให้นักเรียนสามารถที่จะ มีการเรียนการสอนที่ส่งให้ผลมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดีขึ้นได้นะครับเพราะว่านักเรียนเขาจะมีจิตอาสาต่างๆนะครับมีการช่วยเหลือกันเหมือนอย่างที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านบอกว่าไม่ให้แข่งกับคนอื่นนะครับให้แข่งกับตัวเองและคนที่มีความพร้อมกว่านะครับก็จะเป็นคนที่คอยช่วยเหลือนักเรียนที่มีความพร้อมน้อยกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันต่างๆเนี่ยซึ่งปัจจุบันนี้นักเรียนเราก็ยังมีส่วนนี้อยู่นะครับในปีการศึกษานี้ก็ยังมีโครงการพวกเหล่านี้อยู่นะครับในเรื่องของจิตอาสานะครับในการดูแลนะครับโดยเฉพาะในช่วงของโควิดนะครับตอนนี้
ครับ ครับแสดงว่าเราช่วยเกื้อกูลกันได้ในสังคมคือปลูกฝังเขาตั้งแต่ในวันนี้แหละตั้งแต่ในรั้วของโรงเรียนนะครับเพราะว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยเมื่อต้องไปอยู่ในสังคมใหญ่ขึ้นเนี่ยเราอาจจะเจอคนหมู่มากเจอคนที่หลากหลายรูปแบบแต่ว่าตอนนี้มีการฟูมฟักบ่มเพาะด้วยความรักให้กับเขาไม่ใช่เพียงแค่ว่าตัวเขาเองนั้นจะมีความรู้มีความสามารถแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆของเขาที่อาจจะด้อยกว่าเขาเนี่ยก็ให้เขาใช้ความรักนั้นนะในการประคับประคองเพื่อนๆเนี่ยให้เดินไปด้วยกันแบบนี้นะฮะ
ใช่ครับผมคือจริงๆแล้วโรงเรียนเราดำเนินการในส่วนของหนองแวงเลิฟโมเดลนะครับตอนนี้
ครับ
จริงๆแล้วมันมียุทธศาสตร์นะครับมี3ยุทธศาสตร์นะครับและส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของยุทธศาสตร์ตัวหนึ่งก็คือก็แล้วเราก็จะมีเรื่องของ3พลังรักด้วยนะครับ3พลังรัก Power of Love นะครับในส่วนนี้ด้วยนะครับก็คือเราปลูกฝังนะครับให้นักเรียนเหล่านี้
มีอะไรบ้างครับครับ
มีความรักอยู่3อย่างคือ1ก็คือรักตนเองก็คือก่อนจะช่วยเหลือตนเองได้คนอื่นได้นั้นนักเรียนจะต้องรู้จักรักตนเองก่อนซึ่งก็พูดกับเด็กนักเรียน
รักตัวเองดูแลตัวเองให้ได้ก่อน ครับ
ครับผมรักตัวเองให้ได้ก่อนนะครับก็คือรักตัวเองนี่จะบอกกับนักเรียนประจำทั้งครูเราผู้บริหารก็จะบอกประจำว่า นักเรียนถ้าเรารักตนเองนั้นเราทำไม่ยากลูกนะครับสิ่งที่เราทำคือหนึ่งเราคิดดีพูดดีแล้วก็ทำดีตอนนี้ก็ถือว่าเรารักตนเองแล้วพอเรารักตนเองได้ต่อไปแล้วก็ไปรักคนอื่นนะครับก็คืออย่างเช่นรักครูอาจารย์
ครับ ครับ
คนที่ใกล้ชิดเรานะครับรักเพื่อน นะครับออกไปอีกก็คือรักพ่อแม่รักชุมชนรักวัฒนธรรมนะครับในส่วนของท้องถิ่นเรานะครับเพราะนั้นก็จะเป็น3พลังรักก็คือรักตนเองรักคนอื่นและก็รักส่วนรวมนะครับตอนนี้ที่เราเน้นเด็กนักเรียนเรานะครับตอนนี้
ครับ มองดูแล้วอาจจะมีคำถามจากหลายคนนะครับว่าเส้นบางๆระหว่างคำว่ารักตัวเองกับคำว่าเห็นแก่ตัวเนี่ยครับตัวนี้เนี่ยเราทลายเส้นตัวนี้ยังไงฮะ
คือจริงๆแล้วในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะครับในการเปลี่ยนแปลงจริงๆแล้วถ้าเราจะให้เด็กเขาสามารถเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็คือเราเรียกว่า transform เนี่ยนะครับไม่ใช่การเชงนะครับเพราะนั้น
ครับ
เราจะต้องมีการปลูกฝังแล้วก็ทำความเข้าใจนะครับให้เห็นถึงจุดดีของนักเรียนกรณีที่ว่า เขารักคนอื่นแล้วสิ่งที่เขาได้ตามมานั่นคืออะไรนะครับได้ตามมาคืออะไรก็คือให้เขามีการเปลี่ยนแปลงจากภายในสู่ภายนอกนะครับ
อืมครับ
ก็คือปลูกฝังและจัดกิจกรรมต่างๆให้เขาเนี่ยได้เห็นคุณค่าของความรักความสามัคคีนะครับ แล้วก็การมีจิตอาสาช่วยเหลือผู้อื่นนะครับตอนนี้
ครับ
ครับผม
อันนี้คือสิ่งสำคัญมากนะครับเพราะว่ารักตัวเองแล้วรู้จักแบ่งปันให้กับผู้อื่นแล้วตัวเขาเองเนี่ยแหละได้อะไรด้วยอันนี้ก็ต้องเน้นย้ำกันเอาไว้นะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าหลากหลายคนอาจจะมองว่าแหมสอนให้รักตัวเองเกิดเห็นแก่ตัวขึ้นมาจะทำยังไงแต่ว่าด้วยโมเดลของหนองแวงเนี่ยแหละครับเขาสามารถที่จะบริหารจัดการได้นะครับอาจารย์ครับในช่วงแรกๆเนี่ยของการดำเนินโครงการเนี่ยครับมีภาพมีบรรยากาศมีสิ่งแวดล้อมอย่างไรบ้างครับที่เกิดขึ้นกับเด็กๆในช่วงของการเรียนรู้หรือว่าแม้แต่คณะครูนะครับหรือว่าเจ้าหน้าที่ของโรงเรียนนะครับ
ครับ ครับผม ก็ในส่วนของในการดำเนินการนะครับก็เริ่มต้นจริงๆแล้วในการดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของคุณธรรมที่เราดำเนินการเนี่ย สิ่งแรกที่เราจะต้องเน้นย้ำนะครับก็คือในส่วนของการสร้างการรับรู้และการยอมรับนะครับตัวนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยนะครับเป็นประเด็นสำคัญว่าถ้าบุคลากรทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารคุณครูบุคลากรในโรงเรียนรวมทั้งนักเรียนตลอดจนทั้งผู้ปกครองและก็ชุมชนนี้ถ้าเรารับทราบรับรู้แนวทางในการปฏิบัติไปในทิศทางเดียวกันและการดำเนินการก็จะง่ายขึ้นนะครับในส่วนนี้และที่สำคัญจริงๆในส่วนของการดำเนินการจริงๆแล้ว เรามียุทธศาสตร์หนึ่งที่เราเรียกว่ายุทธศาสตร์การพัฒนาครูนี่นะครับ
อืม
ครูเราจะต้องใช้หลัก5รอคือร่วมใจร่วมคิดร่วมทำร่วมแก้ปัญหานะครับที่สำคัญประเด็นหนึ่งก็คือเราให้คุณครูเรานี้ร่วมเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียนครับผมตัวนี้เพราะในการดำเนินกิจกรรมต่างๆนี้ทั้งผู้บริหารทั้งคุณครูทั้งนักเรียนนี้จะร่วมกันมีส่วนร่วมด้วยกันนะคือต้องทำไปพร้อมๆกันนะครับ ในส่วนนี้
ครับอันนี้คือจุดเริ่มต้นนะครับคุณผู้ชมครับในการที่ทำให้โรงเรียนแห่งนี้ครับกลายเป็นหนองแวงโมเดลนะครับเป็นโมเดลที่ใช้ความรักในการปลูกฝังให้กับเด็กๆนั้นเขามีความรักมีความเมตตากรุณามีความเกื้อกูลซึ่งกันและกันในสังคมครับก็เลยเกิดความสามัคคีขึ้นมาภายในโรงเรียนด้วยนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาพูดคุยในประเด็นนี้กันต่อครับ
พี่คะ พี่ พี่คะ
ครับ
คือ หนูแอบมองพี่มาหลายวันแล้วอะค่ะ
ครับผม
ช่วยรับไปด้วยนะคะ อ่านเลยก็ได้ค่ะ
เออ ผิดคนหรือเปล่าฮะคือ พี่สบายดีฮะ
นิสัยอะค่ะ
สังคมจะดีถ้าทุกคนมีจิตสำนึก ใครยังเห็นแก่ตัวอยู่ เราอยากกระซิบเบาๆว่า
มีจิตสำนึกบ้างนะคะ
ตามนั้นเลยครับ ด้วยรักและผูกพันจากสถาบันพระปกเกล้า
บ้านเมืองจะดี มีคนซื่อตรง ซื่อสัตย์มันคงไม่คิดคดโกงจริงใจ หยุดมือเบา ไม่เอาของใคร ไม่มักง่ายและเห็นแก่ตัว
ต้องสำนึกอักเสบหรือไง ทำนิสัยไม่ดี ต้องสำนึกอักเสบแบบนี้ ไม่มีใครเอา
ทำตัวน่ารังเกียจในสังคมนั้นง่าย แต่ทำแล้วละอายแก่ใจแค่ไหน ตัวเราเท่านั้นที่รู้
มาเป็นพลเมืองดีที่ชาติต้องการกับสถาบันพระปกเกล้า
คุณผู้ชมครับความรักนะครับสามารถทำให้หลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นปัญหานะครับคลี่คลายลงไปได้ครับการแก้ไขปัญหาต่างๆแล้วก็การพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับพี่น้องประชาชนครับหากเรามีการให้ความรักซึ่งกันและกันให้ความเข้าใจซึ่งกันและกันก็จะทำให้ปัญหาต่างๆเหล่านั้นครับสามารถที่จะร่วมไม้ร่วมมือร่วมใจในการแก้ไขร่วมกันไปได้นะครับวันนี้เรากำลังพูดคุยในประเด็นที่ว่าส่งเสริมบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์เยาวชนในวันนี้ให้เขาเติบโตขึ้นมาเป็นต้นไม้ใหญ่ในวันข้างหน้าด้วยความรักครับกับทางด้านของท่านผู้อำนวยการโรงเรียนหนองแวงวิทยาคมจังหวัดมุกดาหารนะครับต่อกันเลยครับอาจารย์ครับเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเมื่อสักครู่นี้เราได้พูดไปแล้วแหละว่าเรามีการทำอะไรยังไงกันบ้างรวมไปถึงเราได้เห็นภาพแล้วนะครับว่าวันนี้เนี่ยเด็กๆในโรงเรียนเนี่ยครับเขามีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรกันบ้างแต่ว่าสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นเนี่ยครับไม่ใช่แค่พฤติกรรมเขาอย่างเดียวที่มีความรักให้กันและกันในโรงเรียนเนี่ยครับเกิดสิ่งไหนบ้างครับที่ถือได้ว่าเป็นความเปลี่ยนแปลงแล้วก็ส่งผลดีต่อเรื่องของสมาธิต่อเรื่องของการเรียนรู้ของเด็กๆเขาที่จะเติบโตขึ้นไปเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพนะครับ
ครับผม ครับผม ก็ในส่วนที่การเปลี่ยนแปลงนะครับในส่วนของการเปลี่ยนแปลงจริงๆแล้วในส่วนของการดำเนินการในเรื่องของ โรงเรียนคุณธรรมเนี่ยนะครับถ้าเราจะปลูกฝังให้นักเรียนเขามีการเปลี่ยนแปลงจากภายในสู่ภายนอกเนี่ยนะครับจริงๆแล้วโรงเรียนเราก็มีการจัดกิจกรรมนะครับหลากหลายอย่างนะครับเพื่อที่จะนะครับพัฒนาในส่วนของนะครับการดำเนินกิจกรรมจริงๆแล้วของเราเรียกว่าหนองแวง
ครับ
Love โมเดลนะครับ เป็นนวัตกรรมหนองแวง Love โมเดลนะครับ เราก็จะมียุทธศาสตร์ต่างๆนะครับที่ออกมาคือเรามียุทธศาสตร์3ยุทธศาสตร์ที่เราพัฒนาครูที่ได้พูดไปแล้วคือใช้หลัก5รอนะครับ ยุทธศาสตร์การพัฒนานักเรียนนะครับ และก็ยุทธศาสตร์การพัฒนาสิ่งแวดล้อมนะครับ
ครับ
การพัฒนาสิ่งแวดล้อมนะครับ จริงๆแล้วในส่วนของยุทธศาสตร์ที่หนึ่งเราพูดไปแล้วคือครูร่วมใจร่วมคิดร่วมทำร่วมแก้ปัญหาและร่วมเป็นแบบอย่าง ส่วนในยุทธศาสตร์ที่2ก็คือการพัฒนานักเรียนเราเน้นที่3พลังรักนะครับ คือรักตนเองรักผู้อื่นแล้วก็รักส่วนรวมนั้น เรามีการจัดกิจกรรมให้เด็กนักเรียนนะครับ จัดกิจกรรมเพื่อปลูกฝังในเรื่องของคุณธรรมให้กับนักเรียน
ครับ
ซึ่งกิจกรรมที่เราจัดนั้นก็จะมีอยู่3กิจกรรมนะครับ กิจกรรมที่1ก็คือกิจกรรมครอบครัวคุณธรรมนะครับ เราแบ่งครอบครัวนะครับ เดิมจากวีดิทัศน์นั้นจะเห็นว่าจะแบ่งเป็น5ครอบครัว ปัจจุบันนี้เราจะแบ่งครอบครัวออกเป็น4ครอบครัวนะครับ ก็คือเราใช้ตามครอบครัวตามหลักพรหมวิหาร4ก็คือ ครอบครัวเมตตากรุณามุทิตา แล้วก็อุเบกขานะครับ ซึ่งแต่ละครอบครัวนี้ก็จะมีแกนนำนะครับ มีแกนนำของเขาแล้วก็จะมีพ่อครูแม่ครูเนี่ยเป็นที่ปรึกษานะครับ ซึ่งในกิจกรรมครอบครัวคุณธรรมนี้เราจะไปเน้นที่ความดีที่เขาอยากจะทำนะครับ
ครับ
ความดีที่เด็กนักเรียนอยากจะทำ ซึ่งเราก็จะมีกิจกรรมให้เขาก็คือ1แบ่งเขตพื้นที่สะอาดนะครับ มีธุรกิจคุณธรรมนะครับ ของเรามีกิจกรรมธุรกิจคุณธรรม และมีกีฬาครอบครัว และก็มีจิตอาสาบวรช
อื
บ้านวัดโรงเรียน
ม
แล้วก็ชุมชน นะครับ
ครับ
เพื่อเป็นการปลูกฝังให้เด็กเขามีคุณธรรม มีจิตอาสานะครับ ตอนนี้ ในส่วนนี้นะครับ เพราะนั้นเวลาเราทำการกิจกรรมต่างๆออกมานี้นะครับ ทุกคนจะมีส่วนร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นครูเป็นเด็กนักเรียนนะครับ แล้วก็เป็นทุกภาคส่วนนะครับ เข้ามามีส่วนร่วม ในส่วนของ อีกตัวหนึ่งกิจกรรมที่2ก็คือเราเน้นไปที่ห้องเรียนคุณธรรมนะครับ ห้องเรียนคุณธรรม ห้องเรียนคุณธรรมนี้ก็คือในส่วน เราเน้นไปที่ปัญหาที่เราอยากจะแก้ เวลาเข้ามาอยู่ในห้องเรียนเดียวกันเนี่ย
ครับ
นักเรียนรวมกันเนี่ยเขาจะรู้ทันทีว่าในห้องเรียนเขานั้นมีปัญหาอย่างไรนะครับ
อืมคือรู้อยู่แล้ว
มีปัญหาอย่างไร และเขาอยากจะแก้ปัญหาอะไรนะครับ
ครับ
ตัวนี้เขาจะ มีการดำเนินการแก้ปัญหาโดยการผ่านนะครับ ผ่านโครงงานคุณธรรมนะครับ
ครับ อืม
ซึ่งโครงงานคุณธรรมของเรานั้นเราจะเน้นที่ เป็นความคิดของเด็ก เด็กคิด เด็กทำ และก็เด็กนำเสนอด้วยตัวของเด็กเอง
อืม
เพื่อสร้างความเป็นรู้สึกความเป็นเจ้าของของเขานะครับทำให้เขาเกิดการเปลี่ยนแปลงภายในนะครับ
คือให้ตัวเด็กไอ้นี่เลยครับ อืม
ตัวนี้
ครับ
และกิจกรรมที่3คือพี่ระเบียบน้องวินัย พี่ทำดีน้องทำตามเหมือนกับเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับรุ่นน้องๆครับ
เป็นต้นแบบ
มันก็จะเกิดคุณธรรมที่ดีออกมานะครับ
ครับ
ในส่วนของการ พอเขามีคุณธรรมแล้วเขามีจิตอาสาต่างๆนี้มันก็จะส่งผลในเรื่องของ การเรียนการสอนก็จะมีผลที่ดีตามมาด้วยนะครับ ผลที่ดีตามมา
อืม
คือก็จะมีการช่วยกันมีการ take care กันนะครับ มีการ นะครับ ให้ความร่วมมือให้ความรักความสามัคคีความมีน้ำใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ ในส่วนนี้นะครับ
ครับ ครับอาจารย์ครับตอนนี้ปัญหาในสังคมไทยที่เกิดขึ้นมานะครับก็คือเรื่องของสิทธิเสรีภาพที่ทุกคนนั้นต่างก็เรียกร้องแต่เรื่องของสิทธิของตัวเองเสรีภาพของตัวเองทั้งนั้นแต่ว่าบางครั้งเนี่ยก็อาจจะมีพฤติกรรมนะครับในการไปลิดรอนสิทธิเสรีภาพของผู้อื่นเขาไปละเมิดสิทธิของคนอื่นเสรีภาพของคนอื่นเขานะครับอยากให้อาจารย์เนี่ยลองเล่าภาพบรรยากาศภายในโรงเรียนสักนิดหนึ่งครับว่าไอ้ปัญหาถ้าเกิดว่าเราให้ความรักเนี่ยกับทุกๆคนแล้วเนี่ยกับเรื่องสิทธิเสรีภาพภายในโรงเรียนเนี่ยครับเด็กๆเนี่ยเข้าใจมากน้อยเพียงใดครับ
ผมในส่วนของการดำเนินการนะครับในส่วนของเรานี้ เราจะมีลักษณะเป็นรูปแบบของจะมีแกนนำนะครับ
ครับ
จะมีแกนนำซึ่งแกนนำของเรานี้จะมีอยู่10 คนและที่เหลือก็จะเป็นสมาชิกไม่ว่าจะเป็นในครอบครัวคุณธรรมหรือห้องเรียนคุณธรรม ตัวนี้เราจะฝึกให้นักเรียนได้มีการฝึกการเป็นผู้นำผู้ตามที่ดีนะครับเป็นผู้นำผู้ตามที่ดีเขาจะรู้บทบาทหน้าที่ของแต่ละคนนะครับเมื่อเราดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของโครงงานคุณธรรมนี้เด็กเขาจะมีความรู้ความสามารถในเรื่องของการคิดการแก้ปัญหาและทักษะการทำงานเป็นทีมตลอดจนเด็กเขาก็จะมีการกล้าคิดกล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์นะครับ
ครับ อืม
นักเรียนก็จะมีการแยกแยะสิ่งที่ดีสิ่งที่ไม่ดีนะครับตัวนี้นะครับในส่วนของตัวนี้เพราะนั้นเด็กของเรานี้เขาก็จะมีรูปแบบของการทำงานเป็นทีมอยู่แล้วนะครับในรูปแบบของครอบครัวบ้างห้องเรียนบ้างเพราะฉะนั้นเราฝึกให้นักเรียนเขารู้บทบาทของการเป็นผู้นำและก็ผู้ตามที่ดีผู้นำควรจะมีบทบาทยังไงนะครับผู้ตามควรจะมีบทบาทยังไงแต่ยังไงทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะมีในส่วนของการแสดงความคิดเห็นนะครับ
ครับ
แสดงความคิดเห็นออกมาถ้าเกิดว่าความคิดเห็นนั้นอาจจะแตกต่างกันแต่เราก็มาหาจุดลงตัวที่จะเป็นจุดลงตัวได้ก็คือแตกต่างแต่ไม่แตกแยกครับเพราะฉะนั้นในส่วนของเรียน นะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่นักเรียนไม่มีปัญหาในเรื่องของการละเมิดสิทธิของคนอื่นนะครับค่อนข้างจะดีนะ
ครับอาจารย์ครับ ครับหวังผลอย่างไรบ้างครับกับเมล็ดพันธุ์ของเราในวันนี้นะครับเติบโตขึ้นไปในข้างหน้าหรือว่าหากจบจากโรงเรียนนี้ไปแล้วเนี่ยครับจะกลายเป็นพลังสำคัญนะครับในการขับเคลื่อนให้สังคมไทยเนี่ยมีความเคารพซึ่งกันและกันรู้หลักของประชาธิปไตยเคารพในสิทธิเสรีภาพของผู้อื่นด้วยนะครับฝากเอาไว้สักนิดนึงครับ
ครับผม ครับผมก็ ในส่วนนี้นะครับในส่วน ของการดำเนินการโรงเรียนคุณธรรมนี่นะครับ ก็ฝากให้ทุกท่านนะครับก็ทุกคนนั่นแหละครับก็มีส่วนร่วมที่จะ ช่วยในการพัฒนานะครับก็คือในการดำเนินการทำในส่วนของโรงเรียนเราก็ทำไปในส่วนของโรงเรียนนะครับทุกคนก็ทำหน้าที่ตามหน้าที่ได้อย่างเต็มที่ในส่วนนี้นั้นในส่วนของผู้ปกครองนะครับเวลาเราออกไปนอกสถานศึกษาเนี่ยนะครับผู้ปกครองก็เป็นส่วนสำคัญ
ครับ
นะครับเพราะนั้นที่ผมเคยเกริ่นนำตั้งแต่แรกว่าในการดำเนินการเนี่ยการสร้างการรับรู้นะครับการสร้างการรับรู้เนี่ยเราจะรับรู้เนี่ยคือเราต้องสร้างความเข้าใจทั้งในโรงเรียนและก็นอกโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองและก็ชุมชนเพื่อให้เข้าใจในบทบาทหน้าที่ของแต่ละท่าน
ตรงกันนะครับอาจารย์ครับครับเรา
อย่างผู้ปกครอง บทบาทคือ
ครับเราก็จะได้เห็นนะครับคุณผู้ชมครับว่าในหลักการแล้วของ
สนับสนุน
หนองแวงเลิฟโมเดลนะครับต้องมีส่วนร่วมกันในทุกภาคส่วนครับเพราะว่าไม่ใช่เพียงแค่หลักของการปลูกฝังแล้วก็ฝึกฝนเท่านั้นครับแต่ว่าในเรื่องของการลองทำจริงในแบบฝึกหัดนี้นะครับสังคมรอบนอกนั้นก็ต้องให้ความช่วยเหลือร่วมไม้ร่วมมือกันด้วยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงครับที่ได้มาแชร์ข้อมูลนี้กันนะครับ ครับคุณผู้ชมครับพูดถึงเรื่องของคุณธรรมเป็นสิ่งสำคัญนะครับที่จะขับเคลื่อนทำให้สังคมไทยนั้นเป็นสังคมที่น่าอยู่มากยิ่งขึ้นอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขครับคุณธรรมคุณทำได้ทุกคนสามารถทำได้นะครับวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วครับผมต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ